วะเฮ็ดดีดีล่ะ ถึงไม่คันเบ็ดฟาดมันก็
ฟาดปากกันนี่เบิดแล้วเนาะ ไปพุ่นมาบางนึงเนี่ยไป หยังก็ละ
ห้องไหนห้องคุณเดี๋ยวห้องกลางคุณเดี๋ยว
ห้องกลาง ห้องกลางกันมิดซี
คนลาย
มีแต่ปลาอันขะแยงน้อย <laughs> น้อยก็นิ้วก้อยนี่อีก
ว่าอีไปห้องกลางคนนะแล้วก็เลยมานี่
โอ้
คาดไป
ปลาขะแยงน้อย ห้องแสง ปลารด อยู่ห้องแสงอะ
ไปห้องแซงจี
ห้องแสง ติดปลารดกันอยู่หั่นน่ะนะ
ได้ได้คู่ละลายบ่ พอได้
พอได้อยู่น่ะเมื่อวานนี้เพิ่นได้หก สิบหกโตวก็มีแต่ตัวใหญ่ก็ ห้องแสงอะ อื้อ
มันบดตีมันป่าน้อยกันยังมา
ปลาขะแยงน้อยดิ
ป่า ปลาสร้อยน้อยเนี่ย
ปลาสร้อย
เฮ็ดเสียแน่แน่
มันมายิบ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 เล่นซื่อๆแล้ววะ
เออมันกินแต่อันลอกกินแต่เงี้ยเอาเนี่ย
อ่าอันดูดดูดเอาดูดเอา
มึงไปไปกะคักไป
เอาเอา
ไป
เต็มที่เอาดิ
เต็มที่มึงเลย เอาจนคัดใจมึงนั่นน่ะ
เออ
ยิ้มแล้วก็เชื่อหนี
ไอตัวไม้เข้ามาเอาดิ
เฮ้ยเอามันเต้นเป็นอย่างแม่ เว้ย วะ
เบิด
เออแล้วก็ป้าหนีไปให้ตัวใหญ่เข้ามา
โอ้แสงแสงบ่ดีเลยมื้อนี้
โอ้ยมันเอา
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวก็เต็มยาย พอสิบโตแล้วบ่สิบกว่าโตแล้วเนาะ
เปิดซีโฮนะวะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆก่อนนะ
อืม
ปลาสร้อยอะ ได้ได้ปลาสร้อยดิ
อืมได้แต่ภาษา
อืม อย่างดี เงียบปลาสร้อยเนาะล่ะ อุ้ย
ป่าใหญ่มุกป่าโจกมันไปเด็ดแบบนี้
จักมันไปได้หมด
ยกยอเอาเบิดแล้ว
บอมันทานอยู่มันนี่มันบ่มี
มันบ่เข้ายอเบิดแล้ว
เข้ายอหมดแล้ว
ป่าโจกมันก็ได้จากตัวมันนั่นน่ะ
มันก็ลีอยู่นำปลา ผักตบปลาปลาผักบุ้งนี่นะ อยู่กับ
เอามากินขี้มากินเนี่ย
ขี้เหอะขี้โปะไปนี่นะ
จะทอด ทอดกินแต่เหี้ย
บ่หิวก็ เจ้าหิวแล้วก็
ได้กินทุกมื้ออะไรก็อิ่ม
เมื่อวานนี้เพิ่นว่ามุกนกกคำเฮ็ดนะว่าได้หลายจัง
โอ้เฮินเฮินติกเลยได้หลายก็
นั่นน่ะเพิ่นว่าวานนี้ได้ได้หลาย
อันคนหัวหน้าเรานะ
เออเพิ่นว่ามีแต่ปลาสร้อยตัวบักใหญ่บักใหญ่
เพิ่นซื้อหยัง ยายอ้วนน่ะ
เออเพิ่นว่าได้แต่ปลาสร้อยตัวบักใหญ่บักใหญ่ของวาน
อันว่ายายอ้วนน่ะ
แต่ว่ามันแนวมันนะ
อันน่ะเพิ่น
ว่ามันเซียนนะ
เอามาไทยเพิ่นเท่าใดก็ มั่นจังอ่ะ
เพิ่นติกอยู่หั่นว่านะกกคำเฮ็ดนะ
อันน่ะ ติกไอ้เบิ่งท้ายนี่แล้วไปท้ายพุ่นน่ะเนี่ย
นั่นน่ะเมื่อวานนี้ว่าให้ได้หลาย
เอาฮันเปีย
แล้วก็ทาบอนพุ่นเด้อ บอนปลาหอมจินบอนกอไผ่นะ
อืม
โอ้ให้มันเป็นวังเลิก
ไหนทางเนี่ยนะ
บ่
ทางไหน
ว่าใต้ขวาว่ากับเพิ่น
ถ้าของกินไหน
อันน่ะ มันมีท่าตกเป็นขี้เหอะอยู่บนหันก่อ
เออมันเป็นเฮิบ
ทาง
บนเที่ยงนะ
บ้าน
วังเลิก
ใกล้ๆเที่ยงนะ
เออ
เพิ่นได้ดีกว่า
เป็นบ้านนะ
เมื่อนั้นเพิ่นมาตอนบ่ายติเหรอ เต็มกระติกอะ
อ่ามันอยู่วังขนาดลายนะ
อันน่ะ เอาย้อนลงไปอีกอย่างพักยก ย้อนลงไปอีกอย่างพักยกก็อ้าว
ก็ให้ป้าของกินน่ะติ
ครับ
เกี่ยงตะนานนะแม่
อย่างตะนา
อันน่ะ เป็นตะปวดจังอ่ะ
โมทางบ้านน้ำดุกขึ้นมาทางบ้านโนนบักเกียนะ
อันน่ะ
เข้าเป็นโนนบักเกีย
วังเกียรตะนานนะเลิกสุดแล้ว
ป่าน้อยมันมาตอดกินเล่นนะตอดกินแต่เนี้ย
กินดีจังอ่ะ
ตอนไหนเนี่ย
ได้ปลาสร้อยโตประมาณนี้น่ะ
มาชมนะ
รุ่นนี้น่ะเบิดอ่ะ เพิ่นได้อ่ะ
ห้วยเดียวกันนี่เนาะเออ
เป็นตะปวด นี่
อืม
ได้และบ่ล่ะ
ตัวน้อย
ปลาสร้อยเนาะส่วนมาก
อืม
เฮ้ย
เอาเอาย้าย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 อย่าให้มันลงไปดิ
เอาที่นะ
พาหมูมันหนีดิ
เอาดีโยงเงี้ยนะ
เอาดีอยู่เงี้ยก็เลยเงี้ยเบิดแล้ว
เงี้ยก็เป็นป่องแล้วนะ
ยายยายสิบ่ได้สองกระติกคุณติเนี่ย
เนาะ
เอาไว้ก่อนพุ่นน่ะล่ะ
นี่ดูยางยางมาแจกขอไพ่พี่ดู
สาธุ ได้แต่แท้เถอะ
อีกหน่อยก็สิเศร้าแล้ว
บ่ถือบ่ถือหยังดอกว่ายาย
บ่หือดอก
บ่
แต่ติกเล่นเล่นไปซั่นน่ะ
ฟังมันสั่นกันได้ล่ะ
ก็สิได้มาก็สวยแล้วก็
ครับ
เนี่ยมันบอกไพ่นะ
บ่ายสองบ่ายสามก็เช้า
ไพ่ก็เนาะ
ครับ
ติดค่ำบ่ได้ บ่ายสามเขาก็ไปรับเด็กน้อยนักเรียนก็ไปบ้าน
อืม ภาระเนาะมาเฮ็ดเล่นไปติ
อืม
งามอยู่นะท่านะ
มื้อเช้าก็ซัวเขาสิเข้าบ้านมาซัวเขาสิไปส่งนักเรียนไปขายหอมมาก็ไปส่งนักเรียน
ครับ
เพื่อสิได้มา อันนี้มื้อนี้ได้อยู่โดนได้เนี่ยเขาบ่ส่งหอมมื้อสวย
อืม
เบิดมือได้ปลาตะโปตัวเดียวเนี่ย
คันเขาส่งหอมมาสวยก็ได้เศร้าไปอีก
ตัว ตัวเดียวโตท้อฟ้ามือนี่ติ
ใส่ตะเงียให้มันกินอยู่เนี่ย
ฮะ มันโตท้อฟ้ามือปะ
เปล่าเอาเงี้ยลงให้มันกินแล้วก็ให้มันอิ่มให้มันกลับไปเอาตัวใหญ่เข้ามาเนี่ยปลาน้อยน่ะ
ยายที่ไปแปลงผ้าฟางนั่นตีมุงเอาเนาะ ป้าหักบุ้งนะป่าโจกมันสวบหักบุ้งนั่นก็
ลงได้เยอะแต่มันมีอันอันงาไผ่กิ้งไผ่บอดอก
บ่มี
ทางเหนียมันมีด้วยล่ะ
บ่มีดอกว่า ทางนี้มันสันหลายยาย เออทางเหนียหุ่นได้อยู่กว่า
มันมันบ่มีบันลงเนี่ยมัน
เออทางหุ่นได้อยู่กว่า มีมึงลงอยู่
ตอนนั้นน่ะปลามันขึ้นดีอยู่นะ
เดี๋ยวมึงนี่สันหลาย
โอ้ยอีกจักหน่อยก็บ่ปั่นบุญติเนี่ย
โอ้
ห้อยเนี่ย
หลายจัง แต่ปีไก่นี่มันกินดีจังนี่ปีไก่เนี่ย
ฮะ
ปีกานี่ม่วนเนาะแม่เนาะ
เออ มานี่เต็มกระติกเต็มกระติกน้อยกระติกใหญ่บ่แม่นกระติกสินี่กระติกใหญ่
กระติกใหญ่สองติกก็เต็มเลย
อืม
เต็มกระติก
ปลาละปลาตะเพียนตัวเจ็ดขีดแปดขีดตัวเป็นโล
ปาด
แล้วปลาตะเพียนใหญ่เขาก็ได้เบิด
บ่อยากเศร้าเลย
นี่ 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 <laughs> เอาให้หันเทินเด้อ
บ่
บ่
ก็ได้วิทย์ได้ก็วิทย์เอารถ
<laughs>
แต่มันกินดีค่ะเต็มกระติกแต่ละมื้อ
ป่าพวกนี้ถ้า มันติดแล้วอย่าให้มันหลุดลงน้ำ ถ้ามันหลุดลงน้ำแล้วเบิด ผาหมูมันหนีเบิด
ตามหูนี่
เพราะว่ามันมามันมาเป็นฝูงดิ
อืม
ป่าพวกนี้
ที่มาเป็นฝูงอีหลีนะได้ขึ้นมาตัวนึงย้อนลงไปมันก็เงียบเงียบเงียบไปคือเก่า
แม่นครับ พอมัน กินเนี้ยแล้วมันหลุดนี่ คือว่า <laughs> มันหายไปนี่คือว่ามันไปละ
พาไป
<laughs> รอฝูงไหมแล้วทีเนี้ย
เงียบเงียบแล้วก็เงียบเบิด ยายอันติกอยู่นี่เขาจะกินดีแล้วเพิ่นมีธุระเที่ยงนะ
อ๋อครับ
เพิ่นไปวังเที่ยง เช้าเพิ่นก็
น้ำมันนิ่งได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นได้หลายอยู่เพิ่นได้มาแต่เช้าเพิ่นขึ้น
บ่ โอ
แกงล้งภูนี่เพิ่นก็มา
เสียดายมาแต่เช้าเนาะ
ยายเออเพิ่นมาแต่เช้า
ละ
ยายน้อยน่ะ
ได้บ่
เกาะดีดี
บอกดี
ก็ดีดี
หัก
เป็ดฮักเตีย
ดวง ยังมีดวงเดียว
เพิ่นบ่มีภาระหยังกับยายบัวยายต่างอยากตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาติดกันโ
ครับ
ได้หลายว่ากินแต่ยามมื้อเช้าดี
อย่าไปซาเพื่อน
<laughs> เพิ่นว่ากินยามมื้อเช้าดี
เออ เอาไปซ้ำเฮานี่นะ
เออเฮามานี่เพิ่นจะนะได้หลายแล้วเนาะ
ซ้ำไปปิ้งสุหลานน้อยกินแล้วนะ
<laughs>
เราให้เตรียมกะละมังเลี้ยงอยู่
ลูกบอกว่าหลานว่าจังได ย่าย่าอันหยังย่าไม่ตกเบ็ดได้ไหม เพราะอะไร เพราะว่าปลามันก็มีพ่อแม่
<laughs>
<laughs> อีแต่ลูกว่า
เราไปทั่ว
เออลูกสาวว่าแม่มันว่าแบบนั้นเจ้าก็ไปสิล่ะไปแม่มันเดี๋ยวว่า <laughs> เออ
เด็กน้อยเนาะล่ะมันยังบ่รู้เรื่อง
เมื่อนั้นทาเบิ้งตะนุเบิ้งอันยกเวท ขอได้ไหมจะเอาไปปล่อยที่บ้าน <laughs> มันก็บ่เห็นแม่คะแนนก็แล้วมันก็หึกดีดีกว่าแล้วเนาะตะนุ ขอได้ไหมจะเอาไปปล่อยค่ะ
เราไปตัดสางมันมันเรา หน้าป่ามันขึ้นดีกว่านะบ้างนะ
ย่าหัวหนูโนหมดเลยสันว่านะ หนูไปทำอะไรคุณครูตีเอาเทปกาวโปะโปะหัวหนูก่อน
อืม
อย่างน้อยก็ที่เศร้าดอก
มันก็กินแล้ว มันตอดกินแต่เงี้ยเนี่ย
อ๋อก็พร้อมหัวตอนเนี้ย
บ่ตอดทีเดียวมันก็มัน
บอก
มันพักยกว่า
หมดเวลาแล้วท่า
เดี๋ยวมันก็กินอีกตอนแรงนะ บ่มีอย่างก็อยู่ฮอดมื้อแรงพู้น
กินเป็นช่วงก่อนเนาะ
อืม กินเป็นช่วง
แล้วก็กินเป็นช่วงกินเป็นท่า
กินเป็นท่าอีก
อันนะ
มือ
ถ้า ถ้ามันลอยเข้าไปในท่าได้ก็ กินนะ
มื้อนั้นหลานมาแต่โรงเรียนบ่ายสามกว่าบ่ายสามสิบสี่โมงแล้ว มาติกมาติกท่านี่น่ะเพิ่นเตาติกเจ้าของเพิ่นแล้วมาติก
ครับ
โอ้ได้ตั้งเป็นสิบกว่าโตค่ะ
ได้หลายเป็นในปรากฏน่ะ
แป๊บเดียวนะ
อืม นี่ได้แล้วดินะ
โอ้ยสามซับแล้วเนี่ย
สามสาล
<laughs> อันจะว่าจักอันจะว่าจังสัน
ว้าอีมากินเบ็ดเฮาก็ได้
สามซาด
ตัวไปไหนมา
อย่าไป
ก็เฮ็ดจั่งใด
อย่าให้มันถึงสามสัตว์
มันบ่กินก็เฮ็ดจั่งใด
จะสิกลับบ้านแล้ว
เอาอยากให้อยู่เด้นะ
เฮ้ย แก้มหาตั้งโดนแล้วนะ
อยู่ต่ออยู่ต่อให้นะ
เนี่ยหัวอาหารเลยนะเนี่ย
สิกลับบ้านแล้วเด้
ฟ้าวกลับอยู่ต่ออยู่ต่อ
น้องท่าเพิ่น ยานเพิ่นฮี ของเพิ่นยันเพิ่นฮี
โอ้
เอ้ยลุดลุดลุด
ตาอีตุน
จับจับจับยาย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 
บหลุดดอกว่าเกาะดีจัง
นั่นนะ นั่งท่าเพิ่นยันเพิ่นฮีบ่เอาลงบ่เอาอย่างลงนะ ยังเล่นไป
ปลาเข้าดิ
ตาคำตาแรง
เข้าน้อย เอ้ยปลา
เอาเนาะ ยายน้อยมาจากเที่ยวแล้วสินะ น้อยได้ จังหาเซาไปมือสวยวางเที่ยงเนี่ย ได้เรามีธุระ
เรามาเราได้อยู่เราหมอนัดเราไปทำฟันทำแขว
บ่ยายยายน้อยบ้านเนี่ย
โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วนี่
น้อยแต่เย็นนะแกเซาไปวังสวยเนี่ยเนี่ยเราติดอยู่เนี่ย
เราก็ได้อยู่
เราว่าเรามีธุระสั้น ว่าปลากินดิ
เนี่ยถ้าเห็น
กินเป็นตาย่าน ตบง่ายดีกิน ฟาดน้ำปานนั้น
อ่า
ตัวเดียวนี่ว่า
อย่าฟ้าจัง
เออเดี๋ยวมันก็ได้อีกดอก
อย่าว่าจังซาน อย่าว่าตัวเดียว ให้ว่าหลายๆตัว
โอ้ยหำเทียละเครื่องโลได้ป่าตัวเดียวแล้วก็ป้าเครื่องโลแค่ป่าตัวเดียว
นี่เพิ่นบ่เห็นอ้อยเนี่ย
ป่าขึ้นเข้าที่เด๋อันนี้มันบ่เข้ามันบ่อย่างบ่มารับทานเลยมีแต่ป่าวิ่งผ่านมากิน
ครับ
เป็นเราเตรียมหัวอาหุงอาหารห้ำโอ้เหลือเบิ่งเพิ่นมาติดอ้อยคึมคึม
เปิดลงสี่ก่อน
เอามาเพียเด้อเด้อ
เออ
เปิดลูกสีเรามาเพียเด้อเด้อ
เป็นเป็นผู้จัดการโรงสีก่อนเนาะติ
ตัวน้อยๆเลย
จะให้รูด รูดเฮ้ย
มีแต่ตัวน้อยๆเลยมึงเนี่ยตะนูเอ้ย มันบ่กินตัวใหญ่นะ
ลงหูแล้ว
ง่ายมันไป
บ่ได้เด้นะ
มีแต่ตัวน้อยๆเลย มีแต่ตัวเล็กๆ
กินดีกว่านี้ บ่
ก็กินอยู่นะให้ตัวน้อยนะ
โอ้ เฮ้ย บ่บ่ได้ใส่น้ำแข็งหรอกวะเนี่ย
ใส่แล้วมันเปียเบิด ใส่มาน้อยเดี๋ยวว่าอีบุยูโดน
มาทีนี้อีได้อยู่โดนบ่
ก็บ่ายสามก็อีเช้าแล้ว
ธุระ
อืม เดี๋ยวหอบเด็กน้อยนักเรียนแล้ว
อ้าว เอาจะปลอดไฟก็ดึงไปซะมันเหนียวนะ
เดี๋ยวมันก็มากิน
ใจเย็นๆ ติกเบ็ดจะใจฮ้อน
ดึงติดกันจังว่ามีปลา
อะไร
อย่าใจฮ้อนนะนะ เอ๊ะนี่มันมันบักทั่วหั่นบ่เนี่ย เนี่ย
อะไร
ทั่วอย่างก็ได้ ทั่วอัน
บุคคลหีว่าน
บ่
คั่วบ่ได้ปลูกน่ะ
อันน่ะ เต็มกระติกนี่ก็ โลกว่าแล้วเนี่ย
บ่เต็มย้อนดอก
เต็ม ได้ ปลาปักไงขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
กลับบ้านเนี่ยนะ
กลับบ้านรถนะก็ได้ไง
<laughs> บ่มีอันสิใส่อะ
อ่า ถ้าได้ตัวใหญ่กลับบ้านรถน่ะ
แต่มันขึ้นก่อน
ไหน
สองแค่สามแค่อะไรมันมาขึ้นนะ
จะเอาให้มันขึ้นไหม
เนี่ยนะ
โอ้เปียกปวดหลังเห็นไหมเนี่ย
นั่นมานะเรียนแท้
ไหน